คุณเคยอยู่หอพักเงียบๆ แล้วได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไหมครับ ผมไม่ได้หมายถึงเสียงคนเดิน หรือเสียงประตูปิดดังๆ นะ แต่ผมหมายถึงเสียงเคาะ ที่มาเป็นจังหวะ เหมือนมันตั้งใจจะให้คุณได้ยิน เรื่องนี้มีคนเล่าต่อกันมานานในกลุ่มเด็กหอแถวๆ มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หอพักนี้ดูภายนอกก็เหมือนหอทั่วๆ ไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ราคากลางๆ มีทั้งห้องพัดลม ห้องแอร์ มีคีย์การ์ดเข้าออก ปลอดภัย แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่ไม่ธรรมดาคือ ห้อง 504 เรื่องทั้งหมดเริ่มจากพี่เปิ้ล รุ่นพี่ปี 4 ที่เคยอยู่ห้อง 404 มาก่อน ใช่ครับ ห้องของพี่เขาอยู่ใต้ห้อง 504 พอดีเป๊ะ แล้ววันหนึ่ง พี่เปิ้ลก็บอกว่า เอ็ม เคยไหม ได้ยินเสียงเคาะตอนตี 2 ตี 3 ทั้งที่ห้องข้างบนไม่มีคนอยู่ ซื่อสิ ตอนแรกผมก็ขำๆ คิดว่าพี่เปิ้ลแค่กลัวผี หรืออาจจะคิดไปเอง แต่พอได้ยินจากเจนที่เคยอยู่ห้อง 504 ก่อนที่มันจะกลายเป็นห้องว่างตลอดกาล ผมขอบอกเลยว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คืนแรกที่เจนย้ายเข้าห้อง 504 เจนบอกว่า ห้องดูใหม่ สะอาด พื้นเงา ไม่มีร่องรอยอะไรผิดปกติ แต่พอถึงตอนกลางคืน มันมีเสียงปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊ก เหมือนมีคนเอานิ้วเคาะลงบนพื้นไม้จากด้านล่าง ใช่ครับ เสียงมาจากพื้นห้องเจน ทั้งที่ด้านล่างก็คือห้องของพี่เปิ้ลที่ผมบอกไว้ตอนต้นนั่นแหละ เจนบอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงจากข้างล่าง แต่เสียงมันดังเหมือนอยู่ข้างในห้องเลย แล้วจังหวะมันแปลกมาก ไม่ได้เป็นเสียงแบบเดินลากเก้าอี้หรือของหล่น แต่มันเป็นเสียงเคาะ ชัดๆ เหมือนกับว่ามีใครบางคนอยู่ใต้เตียงแล้วเคาะเรียกเธอ คืนที่สอง เจนพยายามไม่คิดมาก เธอเปิดไฟนอน เปิดเพลงกล่อม แต่เสียงมันมาอีกแล้ว ครั้งนี้มันเคาะสามครั้งติดกัน แล้วเงียบ ตึก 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 เธอลุกขึ้นเปิดไฟ เปิดประตู เปิดหน้าต่าง ไม่มีอะไรเลย คืนที่สาม คราวนี้เธอเริ่มอัดเสียง เพราะเริ่มกลัวว่าตัวเองจะบ้า หรือคิดไปเอง แล้วคุณเชื่อไหมครับ ว่าเสียงมันกลับมา แต่คราวนี้ดังขึ้น หนักขึ้น เหมือนเคาะด้วยกำปั้นมากกว่านิ้ว ตุบ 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 เธอรีบเปิดเสียงฟัง แต่ในคลิปเสียงมันกลับไม่มีอะไรเลย ทั้งที่หูของเธอได้ยินชัดเจนว่า มีเสียง แต่มือถือไม่บันทึกอะไรไว้ เจนตัดสินใจไปถามพี่แม่บ้านของหอ สิ่งที่พี่แม่บ้านพูดทำให้เจนขนลุกทันที "ห้องนั้นเหรอน้อง เคยมีเด็กปี 1 มากระโดดตึกตรงนั้นแหละ ตายตรงระเบียงห้องพอดี ตั้งแต่นั้นมาห้อง 504 ก็ไม่มีใครอยู่ได้นานเลย บางคนอยู่ไม่ถึงอาทิตย์ก็ย้ายออก เขาไม่หลอกนะ เขาแค่เหงา อยากได้เพื่อนน่ะลูก" เจนย้ายออกหลังจากอยู่ได้แค่ 6 วัน เธอบอกว่า คืนสุดท้ายก่อนย้ายออก เธอได้ยินเสียงเคาะอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงมันมาจากห้องน้ำ เจนเดินไปเปิดประตูห้องน้ำ แล้วเธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนหันหลังอยู่หน้ากระจก ทั้งที่ไฟในห้องน้ำไม่ได้เปิด ตั้งแต่นั้นมาห้อง 504 ก็ไม่มีใครอยู่ได้นานอีกเลย บางคนย้ายเข้ามา 2 วันก็ออก บางคนร้องไห้กลางคืน โทรหาเพื่อนให้มารับ สุดท้ายหอก็ปิดห้องนั้นไว้ ไม่ให้เช่าอีกเลย แต่สิ่งที่แปลกคือ ยังคงมีคนจากห้องข้างล่างได้ยินเสียงเคาะอยู่เป็นระยะ และเสียงนั้นมันยังคงเป็นจังหวะเดิม ตึก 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 ฟังจบแล้ว คุณยังกล้าอยู่ห้องที่ไม่มีคนอยู่ข้างบนอีกไหมครับ หรือคุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่าเสียงที่คุณได้ยินตอนกลางคืน มันเป็นเสียงของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หากคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ว่า ผมยังได้ยินเสียงเคาะอยู่ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องที่เงียบกว่า แต่หลอนยิ่งกว่า ฝันดีครับคืนนี้